สวัสดีครับ วันนี้ Fasicare ขอมาแนะนำการใช้งานเครื่องคีโตนนะครับผม หลังจากที่ลูกค้าได้รับสินค้านะครับ แกะออกมานะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับก็จะมีคู่มือนะครับผมแล้วก็มีกระเป๋านะครับที่ใส่เครื่องไว้นะครับ แล้วก็มีใบประกันนะครับ อันนี้จะเป็นประกันจากโรงงานนะครับ หลังจากที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ ข้างในก็จะมีนี่นะครับ เข็มสีน้ำเงินนะครับสิบอันแถมให้นะครับ แล้วก็มีแผ่นสำหรับ calibration นะครับ เครื่องนะครับ ก่อนที่เราจะใช้แผ่นจริงนะครับ แล้วก็มีแผ่นนะครับ แผ่นคีโตนนะครับ ก็จะมีโค้ด โค้ดตรงนี้ครับ ก็จะเหมือนกับโค้ด โค้ดตัวนี้นะครับ หกสองสอง ตัวนี้ก็ต้อง หกสองสอง นะครับ เอาไว้แบบว่าให้มันตรงกันนะครับ ในกรณีที่ตรวจตรวจเลือดหรือว่าตรวจคีโตนเราจะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีปากกานะครับ ปากกาตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเอาเข็มตรงนี้มาใส่ตรงปลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิดีโออีกอันหนึ่งนะครับ แนะนำลูกค้านะครับ ได้เครื่องไปแล้วเนาะ เราก็ก็เช็คว่าเครื่องนี้ปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็เสียบแผ่นที่แถมมานะครับ calibration ตรงนี้ครับ เสียบเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ยครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ หกสองสอง ถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าเครื่องปกตินะครับ สามารถใช้ได้เลย อ่า ถ้าจะใช้แล้วเราก็เอาแผ่นตรงนี้ครับ มาเสียบต่อนะครับ เพื่อดูว่ามันจะ error ไหมหรือว่ามันจะเป็นค่าเดียวกันหรือเปล่านะครับ เสียบนะครับ มันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็ต้องเสียบตามลูกศรเข้าไปนะครับ นี่ครับ อ่ะ ก็หกสองสอง แล้วก็จะมีรูปหยดเลือดเนาะ อ่า อย่างนั้นก็เอาลูกค้าก็เอาปากกาจิ้มนิ้วแล้วก็มีเลือดแล้วก็มาป้ายตรงปลายได้เลยนะครับ หลังจากที่ลูกค้าซื้อเครื่อง eBKetone ไปแล้วนะครับ แผ่นหมดเนาะ เราก็จะมีแผ่นนะครับ ขายแยกต่างหากนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ได้สินค้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ แล้วข้างกล่องก็จะมีโค้ดนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้จะเป็นโค้ดหกสองสองนะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวชิปนะครับ ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ข้างในก็จะมีกระปุกนะครับ แผ่นตรวจคีโตนจำนวน สิบ อันนะครับ แล้วก็มีคู่มือภาษาอังกฤษ แล้วก็มีตัวชิปนะครับ ซึ่งตัวชิปตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์เพื่อให้เครื่องนะครับ รู้จักกับแผ่นนะครับ อย่างเช่นว่าอย่างนี้นะครับ ซึ่งเลขตัวนี้นะครับ ต้อง หกสองสอง แล้วก็แผ่นชิปตัวนี้ก็ต้อง หกสองสอง นะครับ ทุกครั้งที่ลูกค้าจะใช้แผ่นตรวจอันใหม่ที่ซื้อมาลูกค้าต้องได้แถมแผ่นชิปตัวนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะตรวจ ด้วยแผ่นใหม่นะครับ ลูกค้าต้องเสียบชิปตรงนี้เข้าไปในเครื่องก่อนนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ ให้เครื่องมัน reset นะครับ เครื่องก็จะรู้จักนะครับว่าต่อไปเนี้ยเขาต้องใช้แผ่นตรวจรุ่นโค้ดนี้นะครับ หกสองสอง อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นลูกค้าก็ตรวจตามปกติได้เลยนะครับ ก็เอาแค่แผ่นนะครับที่แกะมาตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปตามลูกศรนะครับ ก็จะขึ้นโค้ด หกสองสอง แต่แต่ก็จะมีรูปหยดดำๆนี่คือเครื่องพร้อมที่จะตรวจเลือดได้เลยนะครับ ก็แค่จิ้มเข็มแล้วก็เอาเลือดมาป้ายตรงปลาย ผลการตรวจก็จะปรากฏบนหน้าจอเลยครับ ขอบคุณมากนะครับลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนสงสัยยังไงก็ inbox มาตาม channel นี้เลยนะครับ ข้างล่างเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ